สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะก็ จะมาแนะนำการใช้งาน ออปชันหนึ่งนะของรถยนต์โตโยต้านะซึ่งหลายรุ่นก็มีติดตั้งมาให้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัว โฉมก่อนปัจจุบันนะฮะก็คือตัว Minor Change ก่อน ที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ออปชันที่ผมอยากจะแนะนำนะก็คือออปชันการปรับกระจกมองข้าง อัตโนมัตินะฮะขณะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ออปชันนี้นะมีประโยชน์มากนะเวลาเราถอยจอดรถ เข้าซองหรือว่าเข้าที่จอดรถหรือว่าในพื้นที่คับแคบนะ สมมุติว่าเราขับอยู่ตำแหน่งนี้นะนี่ตำแหน่งที่ผมขับนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนี่จากระดับสายตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะนี่นะ เมื่อผมเข้าเกียร์ถอยนะ นี่นะตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ว่างนะครับ เมื่อผมเข้าเกียร์ถอยนะฮะ เดี๋ยวผมจะดันไปที่เกียร์ถอยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่เรือนไมล์ก็ได้นะ มันจะมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ผมจะเข้าเกียร์ R ถอยหลังนะฮะ สังเกตที่เรือนไมล์ก่อนนะ แล้วก็มองที่กระจกนะ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ นี่คือบานซ้ายนะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ R เกียร์ว่างก่อนนะนี่นะครับ พอผมผลักไปที่เกียร์ R นะ นี่คือระดับกระจกมองข้างที่เขาจะปรับให้อัตโนมัตินะ ซึ่ง ออปชันเนี่ยผมชอบมากนะ จริงๆผมอยากให้ตัว Toyota Hilux Revo เนี่ยมีด้วยนะ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยมัน มีเป็นรถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็เวลาเราจอดในที่คับแคบเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะ โดยออปชันนี้นะครับเราสามารถเซตได้นะ สมมุติว่า อันนี้คือเราเซตกระจกมองข้างปกติในตำแหน่งปกติที่เราขับนะ สมมติว่าเราจะเซตนะฮะที่ให้มัน เวลาเราเข้าเกียร์ R แล้วมันไปตำแหน่งไหนนะเราเข้าเกียร์ R นะครับ แล้วเราก็มาปรับตรงนี้นะ นี่นะ ผมจะปรับนี้นะ ผมจะปรับให้มันอยู่ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ นี่นะ ผมขออนุญาตเข้า เกียร์ว่างก่อนนะนี่คือผมปรับเซตของตำแหน่งเกียร์ถอยนะตอนนี้ผมเข้าเกียร์ว่างมันจะกลับมาตำแหน่งเดิมนะ แต่ถ้าผมเข้าเกียร์ถอยอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเกียร์ R อีกครั้งหนึ่งนะมันจะกลับไปตำแหน่งที่ผมเซตไว้ล่าสุดเมื่อกี้นะดูนะครับ นี่นะมันจะทำให้เรานะสามารถ ถอยรถจอดรถนะได้ง่ายขึ้นนะได้ง่ายขึ้นออปชันนี้เนี่ยผมว่าสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยถอยเข้าออกซองนะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก รถบางคันเนี่ยมิติมุมมองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางคนไม่ได้ใช้รถแค่คันเดียวนะก็คือสลับไปสลับมาอย่างผมเนี่ยบางวันผมก็ขับกระบะ บางวันผมก็ขับเก๋ง ซึ่งบาง อารมณ์เนี่ยเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันนะอย่างเช่น ขับรีโวนะ จอดเทอะทะเทอะทะอยู่หรือว่า แล้วก็อีกวันหนึ่งหรือว่าตอนเย็นมาขับอัลติสนะฮะก็ มันก็จะรู้สึกว่ามันจอดง่ายนะเพราะว่ารถมันคันเล็กกว่ามุมมองมันสามารถมองเห็นได้ชัดเจนกว่านะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ช่วงเช้าขับอัลติสนะฮะแล้วก็ช่วงเย็นไปขับรีโว การจอดรถในที่แคบหรือว่าในพื้นที่ที่มีจำกัดเนี่ยมันจะ ต้องคอยระมัดระวังอย่างมากนะเพราะว่ารีโวเนี่ย คันมันใหญ่แล้วก็มากินพื้นที่ในการจอดค่อนข้างเยอะนะ ครับแล้วก็ที่สามารถช่วยนะในการจอดได้ง่ายนะ ก็ตัวกล้อง มองถอยหลังนะ คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นจอ Android นะขนาด 10 นิ้วมาแล้วนะ จอเดิมมันก็เป็น Navi รุ่นท็อปนะเพราะตอนนี้เป็น 1.8V นะครับแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจอ Android นะก็สามารถ ต่อ Wi-Fi เล่น YouTube ได้นะครับใช้ Spotify อะไรก็ได้นะแล้วก็มีกล้องมองหลังก็ใช้ควบคู่ไปกับ กระจกมองข้างนะที่เป็นตัวปรับอัตโนมัติซ้ายขวานะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะ ก็ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ลองเซตตั้งค่ากันดูนะสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นรุ่น 1.8V นะฮะ 1.8V รุ่นท็อปสุดเลยนะครับไม่ใช่ตัว S Sport นะเป็นรุ่น 1.8V นะครับที่ให้ออปชันนี้มานะครับ โอเคนะวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอคลิปของตัว Corolla Altis นะฮะปี 2017 นะ 17 หรือ 18 ประมาณนี้นะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ